ดวงดาวในช่วงครึ่งแรกพฤศจิกายนของชาวธนูนะคะ มีการย้ายของดาวรับผลนะคะ เข้าสู่การทับลัคนาอาจจะเกี่ยวข้องอย่างไรกับชาวธนูนะด้วยมาตรฐานที่ลดผลไม่ธรรมดาของดาวรับผลไปอัปเดตกันได้นะคะ ท่านใดลัคนาราศีธนูรับฟังได้เลยรวมทั้งผู้ที่เกิดในช่วง สิบห้า ธันวาถึง สิบสี่ มกราคมก็รับฟังได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดาวศุกร์ย้ายวันที่เก้านะคะ เข้าสู่การทับลัคนาชาวธนูนะก็คือดาวศุกร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับเรื่องลาภผลและเรื่องของอรินะคะ ดังนั้นข้อแรกนะก็คือชาวธนูนะจะมีลาภผลเกิดขึ้นได้เนื่องจากดาวศุกร์นะตรงนี้เนี่ยมีกำลังเป็นมหาจักรนะคะ เป็นความโลดโผนไม่ธรรมดานะของลาภผลที่จะได้รับนะโดยเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับตัวตนโดยตรงนะคะ ช่วงนี้จะมีเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยนะซึ่งอาจจะหมายถึงงานที่ยากที่เหนื่อยก็ได้ หรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ แต่ก็ต้องปรับตัวค่อนข้างมากนะ เป็นช่วงที่ต้องลงมือหยิบจับทำหลายอย่างนะ เพื่อให้สำเร็จลุล่วงนะคะ อย่างไรก็ดีความที่ดาวรับผลเป็นมหาจักรนะ ก็คือรับผลที่เป็นเชิงใหญ่ขึ้นเยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเชิงการเงินนะ หรือช่วงนี้หยิบจับทำโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่าปกติได้ ความเป็นมหาจักรนะคะ ก็คือเรื่องของการต้องไปลงมือทำนะ บางทีเป็นงานเป็นโปรเจกต์เป็นช่องทางที่จะได้เงินนะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องแลกมาด้วยเรื่องความทุ่มเทนะคะ เสียเหงื่อเสียเวลานะ หรือว่าใช้ความมุ่งมั่นบางอย่างส่งผลให้คลุกคลีนะคะ ใช้เวลากับบางเรื่องนะ หรือว่าศึกษาค้นคว้าวิจัยบางอย่างส่งผลความเป็นมหาจักรถึงจะบังเกิดเรื่องของโชคลาภและผลดีขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงได้นะ เป็นลาภในเชิงก้าวกระโดดนะ ไม่ว่าจะได้งานยากขึ้นนะคะ ชีวิตต้องปรับตัวเข้าสู่อะไรที่มันต้องแอคทีฟมากขึ้นนะ หรือเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนแวดวงไปเลยก็ได้นะคะ เป็นช่วงที่เรื่องยากเรื่องเหนื่อยมันเป็นลาภผลนะ เช่นการสอบการแข่งขันการประเมินนะคะ การมีเป้าหมายที่สูงนะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่เราจะต้องเข้าสู่เรื่องการทดสอบแข่งขันก็ได้นะ เนื่องจากดาวศุกร์เขาเป็นทั้งเรื่องลาภผลและเรื่องอรินะคะ อย่างไรก็ตามก็เป็นช่วงที่บุกบั่นฝ่าฟันทุ่มเทนะ มีโอกาสที่จะพลิกผันนะคะ หรือว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตอย่างชัดเจนก้าวกระโดดไปในเชิงเรื่องงานเรื่องผลสำเร็จ กล่าวโดยรวมนะก็คือมีลาภนะ แต่บังเอิญว่าดาวลาภผลกับดาวอริเขาเป็นดาวเดียวกันกับชาวธนูอยู่แล้วนะ ช่วงนี้ก็จึงเป็นงานยากงานเหนื่อยงานซับซ้อนนะ หรืออะไรที่ต้องทุ่มเทมากๆนะคะ ก็จะบังเกิดลาภผลในภายหลังนะคะ เป็นช่วงที่เรื่องการแก้ไขปัญหาภาระรับผิดชอบนะ เป็นสิ่งที่ชาวธนูต้องลงไปแบกรับด้วยตนเองนะคะ ใครที่ทำงานแล้วมีคนไปทำแทนนะ หรือว่าสั่งการต่างๆ ช่วงนี้มันอาจจะสำเร็จช้านะ ก็ต้องไปลงมือหยิบจับทำด้วยตัวเองนะ ถึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ผลดีนะ หรือว่าฝ่าฟันเรื่องราวต่างๆไปได้นะคะ สำหรับในข้อสองนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกดาวอาทิตย์ยังคงเป็นนิจนะคะก็คือมีกำลังที่เสื่อมนะหรือว่าไม่ค่อยดีนะดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะไปอยู่ในภพลาภะดังนั้นช่วงนี้เรื่องความก้าวหน้าบางอย่างยังดูคลุมเครือไม่ชัดเจนนะโดยเฉพาะในช่วงก่อนวันที่สิบหกนะคะดาวอาทิตย์จะอยู่ตรงข้ามภพเรือนปุตตะดังนั้นจะเป็นช่วงที่มีโปรเจกต์โครงการใหม่ๆนะแต่อาจจะยังค่อยๆคืบหน้าไปช้าๆนะคะลูกหลานบริวารนะมีความก้าวหน้าบางอย่างนะแต่มันใช้เรื่องของทุนทรัพย์นะคะหรือว่าทุ่มเทเวลาไปกับเรื่องลูกหลานบริวารดาวอาทิตย์จะโคจรเข้าสู่ภพเรือนวินาศในช่วง วันที่สิบหกไปนะคะดาวอาทิตย์ตรงนี้ก็มีกำลังเป็นปกตินะถือว่าเรื่องสุภะของชาวธนูนะคะจะเปลี่ยนเข้าไปอยู่ในภพเรือนวินาศก็คือเรื่องเดินทางเรื่องทางไกลนะคะเป็นลักษณะงานการนะอาจจะเป็นเชิงติดต่อต่างชาติต่างแดนต่างจังหวัดต่างภาษาได้นะคะรวมไปถึงอะไรที่เป็นเชิงงานเบื้องหลังนะช่วงนี้ก็ถือว่าอาจจะมีเข้ามาเป็นจุดสร้างเงินสร้างกำไรนะคะสำหรับชาวธนูนะคะในช่วงครึ่งหลังก็จะเป็นช่วงที่ดาวไปรวมอยู่ในภพวินาศถึงสามดวงนะแล้วก็ รวมกับดาวพฤหัสกับดาวมฤตยูฝั่งตรงข้ามในภพอรินะคะดังนั้นเรื่องราวในช่วงนี้นะมันก็มักจะมีเหตุบางอย่างที่เกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดในเชิงบวกได้นะไม่ว่าจะเป็นข่าวคราวบางอย่างนะคะอะไรที่ติดต่อไว้บางอย่างก็มาคืบหน้าในช่วงนี้ได้อย่างไรก็ตามมันเป็นภพเรือนเรื่องกึ่งดีกึ่งเสียนะบางทีมันมาพร้อมกับสิ่งที่เราต้องรับทราบไว้เพื่อแก้ไขปัญหานะหรือข่าวคราวบางอย่างมันส่งผลให้เหนื่อยขึ้นก็ได้นะคะเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวโคจรถอยหลังนะอย่างไรก็ตามเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาช่วงนี้ก็มักเป็นปัญหาเก่าๆเดิมๆที่ชาวธนูรับมือได้ไม่ยากนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นช่วงนี้ถ้าเป็นปัญหาหรืออุปสรรคนะก็มักจะใช้สติปัญญาความสามารถนะคะหรือว่าความเชี่ยวชาญของชาวธนูนะผ่านพ้นไปได้นะด้วยเรื่องของประสบการณ์ดั้งเดิมนะคะนำมาซึ่งเรื่องของการผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้ของชาวธนู สำหรับข้อสุดท้ายนะคะเป็นช่วงที่ดาวการเงินของชาวธนูนะคะเริ่มขยับเดินหน้านะถึงแม้ในช่วง เดือนพฤศจิกายนนะคะจะเดินไม่ค่อยราบเรียบนะแต่ถือว่าในทุกๆวันนะคะเรื่องเงินจะเริ่มเดินหน้าขึ้นนะคะส่งผลดีกับเรื่องทางการเงินการทองนะโดยเฉพาะไปอยู่ในภพเรือนเพื่อนสังคมนะคะการงานประเภทกลุ่มทีมนะคะก็จะเริ่มนะนำเงินเข้ามานะคะแวดวง connection นะเริ่มเข้ามามีบทบาทกับการได้เงินของชาวธนูซึ่งดาวเสาร์นะคะจะโคจร ราบเรียบนะเป็นปกติก็คือช่วงต้นธันวาคมนะคะดังนั้นเรื่องทางการเงินการทองของชาวธนูที่ผ่านมาดาวโคจรผิดปกตินะส่งผลเงินทองก็ อาจได้บ้างไม่ได้บ้างหรือค่อนข้างเหนื่อยนะกับเรื่องเงินนะดังนั้นในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นช่วงที่เรื่องเงินจะเริ่มขยับคืบหน้านะคะสำหรับดาวเสาร์ยังเป็นความหมายเชิงเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะเลือกสวนไร่นาที่ดินนะหรืออะไรที่เป็นสินทรัพย์ขนาดใหญ่ด้วยเมื่อเริ่มเดินหน้านะก็จะส่งผลดีกับโปรเจกต์โครงการเหล่านี้ของชาวธนูนะคะก็จะมีจังหวะนะคืบหน้านะหรือจะมีเหตุให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ที่ดินนะคะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะหรืออะไรที่เป็นเชิง สินทรัพย์ขนาดใหญ่นะเริ่มขยับเดินหน้าเก็บเกี่ยวได้ หรือมีความคืบหน้าเคลื่อนไหวกับเรื่องลูกค้าในเชิงเหล่านี้นะคะ การเงินการทองที่เกี่ยวข้องกับเพื่อนกับสังคมกับแวดวงนะหากที่ผ่านมารู้สึกว่าไม่ค่อยเสถียรไม่ค่อยดีนะคะ ช่วงนี้ก็จะมีจังหวะมีช่องทางนะในเชิงการหาเงินจากกลุ่มจากทีมนะคะ เพื่อนสังคมเข้ามามีส่วนร่วมกับเรื่องผลประโยชน์มากขึ้นด้วยนะโดยตั้งแต่พฤศจิกายนไปก็เริ่มดีขึ้นนะคะ สำหรับเป็นข้อมูลนะเพิ่มเติมดวงดาวที่ช่วงนี้มีความผันผวนก็คือดาวอังคารนะคะอยู่ในภพเรือนมรณะนะส่งผลกับชาวธนูนะคะอ่าช่วงนี้เงินทองเริ่มขยับดีขึ้นนะมีช่องทางมีลู่ทางนะคะถึงแม้จะยากจะเหนื่อยสักหน่อยนะแต่ก็จะ ดีขึ้นกว่าที่ผ่านมานะคะ เป็นรายจ่ายที่จะมีเข้ามาได้ด้วยสำหรับเรื่องดาวอังคารก็คือเรื่องลูกหลานบริวารนั่นเองนะเป็นช่วงที่ เป็นเชิงลงทุนก็ได้บางท่านก็ลงทุนกับอนาคตลูกหลานบริวารนะคะใช้จ่ายไปมากกับเรื่องภาระส่งเสียเลี้ยงดูนะซึ่งดาวอังคารเขาจะแปรปรวนค่อนข้างนานก็ส่งผลหมายถึงภาระระยะยาวหน่อยนะหรือว่าการจับจ่ายใช้สอยช่วงนี้ก็หมดเปลืองไปกับเรื่องการส่งเสียเลี้ยงดูของชาวธนู ในภพเรือนมรณะนะคะยังหมายถึงเรื่องของการเกี่ยวข้องในเชิงสุขภาพด้วยนะอาจจะหมายถึงการมีเรื่องของการเกี่ยวข้องกับสุขภาพคนที่เราใกล้ชิดนะไม่ว่าจะเป็นบุตรหลานนะคะอะไรที่เป็นเชิง การเปลี่ยนแปลงนะคะเกิดขึ้นกับลูกหลานบริวารส่งผลให้ใช้เงินใช้ทองนะคะหรือปรับตัวค่อนข้างมากนะหรือบางครั้งก็เป็นเชิงเรื่องดูแลสุขภาพนะไม่ว่าจะเป็นตัวเราคนใกล้ตัวซึ่งเป็นเชิงระยะยาวหรือยืดเยื้อนะคะ สำหรับช่วงนี้นะคะดาวพฤหัสของชาวธนูนะคะเดินโคจรถอยหลังในภพเรือนอรินะถือว่าส่วนหนึ่งก็คือเรื่อง ความเหนื่อยความยากของชาวธนูนะอยู่ในสภาวะทรงตัวนะคะไม่มากไปกว่าเดิมนะแต่อย่างไรก็ตามดาวไปกระตุ้นภพเรือนวินาศหลายดวงนะคะบางทีมันมีปัญหาเฉพาะหน้าเข้ามานะแต่ก็ผ่านพ้นได้แน่นอนสำหรับชาวธนูนะคะสำหรับในเชิงสุขภาพชาวธนูนะคะช่วงนี้ทั้งดาวพฤหัสและดาวอังคารโคจรผันผวนนะส่งผลกับเรื่องทั้งการเรียนรู้นะเรื่องเรี่ยวแรงกำลังเรื่องของความบุกบันฝ่าฟันการมีกำลังอกกำลังใจนะช่วงนี้ต้องปลุกปลอบกำลังใจตนเองนะคะช่วงไหนเหนื่อยง่ายนะอ่อนล้าก็พักผ่อนบ้างนะช่วงไหนมีแรงก็ลุกขึ้นมาหยิบจับทำต่อนะคะกับช่วงนี้นะคะถือว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จมีโอกาสได้หยิบจับรับเงินก้อนมีความสำเร็จได้สำหรับชาวธนูนะแต่ก็แลกมาด้วยความทุ่มเทและความเหน็ดเหนื่อยนะคะฝากข่าวสารถึงกัลยาณมิตรพ่อแม่พี่น้องชาวธนูนะคะหากสนใจเรื่องของการสร้างกุศลนะเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาในทางตรงทางอ้อมนะคะได้ทั้งเรื่องพลังเสริมทางดวงชะตานะในขณะเดียวกันได้ใช้ประโยชน์ไปรับฟังรายละเอียดได้ที่ท้ายคลิปนะคะ ขอให้ชาวธนูนะคะช่วงนี้ได้หยิบจับรับเงินก้อนนะอะไรที่หวังอะไรที่อยู่ในช่วงแข่งขันอะไรที่เหนื่อยช่วงนี้นะคะขอให้ผ่านพ้นคลี่คลายนะได้หยิบจับรับเงินและมีชัยชนะในทุกสิ่งนะคะพบกันได้ใหม่กับการอัปเดตดวงในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ สิทธิพิเศษสำหรับผู้เข้ารับฟังคลิปของช่อง Hora59 นะคะ ผ้าดิบสำหรับบริจาคจากราคาเต็ม หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เหลือเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิกู้ภัยในการปกคลุมหุ้มห่อเคลื่อนย้ายปิดบังส่วนที่ไม่สวยงามของร่างผู้วายชน เป็นวัสดุสิ้นเปลืองนั่นเองนะคะ เป็นผ้าขนาดพิเศษที่เหมาะสำหรับการใช้งานและได้ใช้เสริมดวงได้กุศลไม่ว่าจะเป็นการทำบุญวันเกิด อุทิศให้กับคนที่เรารักหรือคุณอยากจะเป็นผู้ให้เฉยๆก็ได้ ท่านใดสนใจนะคะ วิธีการสั่งซื้อก็คือแอดไลน์ แอท บี โอ โอ เอ็น ห้าเก้า อย่าลืมเครื่องหมายแอดนะคะ แจ้งกับแอดมินนะคะว่าต้องการรับกี่ชุด หนึ่ง ชุดก็ยินดีนะคะ ใส่ชื่อได้หลายคนจะให้ทางแอดมินส่งต่อเป็นสะพานบุญให้กับกู้ภัยเลยก็ได้ หรือว่าจะให้ส่งไปที่บ้านของคุณเพื่อไปบริจาคเอง ท่านใดสนใจนะคะ แต่ยังไม่พร้อมสามารถแอดไลน์ไว้ก่อนได้ หรือท่านใดอยากติดต่อสอบถามรายละเอียดก็ยินดีนะคะขอให้ทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้นะคะ ร่ำรวยไม่มีเหตุผลสิ่งใดที่คุณเป็นทุกข์วิตกกังวลอยู่ หรือว่ามีความทุกข์ความเครียดกับเรื่องใดขอให้มลายหายสิ้นไปในฉับพลันนะคะ